ฮะวันแรกที่มาถึงโฮจิมินห์เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศการจราจรสักหน่อย <laughs> เยอะมากครับ
ล็อกคอไว้ช่วงปลอดภัย
ฮะขนาดนั้นเลยเหรอพี่
รู้เหมือนเมื่อก่อนเปล่าปลอดภัยไว้ก่อนจบ
การจราจรที่นี่มันมาก ยอดครับส่วนใหญ่จะเป็นมอเตอร์ไซค์จะเยอะฮะ ว้าว
Nào lên chưa, lên chưa? Có vô không? Giờ đâu, có, có lên không? Lên lên hả? Vô chưa, vô chưa?
ฮะนี่นี่นี่คือคนข้ามทางม้าลาย ครับเดินมาเรื่อยๆไม่ต้องสนใจใคร มอเตอร์ไซค์เยอะมากครับ